กัน นภัทร พรั่งพรูเหมือนปลดล็อกได้พูดสิ่งที่ไม่เคยพูด รับไม่ไหวโดนด่าเป็นพัน นักร้องนักแสดงกัน นภัทรอินใจเอื้อ เปิดใจกับทีมข่าว หลังไปออกรายการดีทอล์กของน้องชายสุดซี้ ตั้ม วราวุธ และโดมจารุวัฒน์ระบายความในใจที่เก็บมานาน ที่มักจะโดนบูลลี่ โดนด่าทั้งเรื่องหน้าตา และนิสัยขี้เหวี่ยง โดยวันนี้ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กัน นภัทรเผยว่าที่ปลดปล่อยความรู้สึกในวันนั้นทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจมากขึ้น ได้พูดในสิ่งที่ไม่เคยพูด ได้พูดความในใจหลายๆเรื่อง อยู่ในวงการ สิบสาม ปีไม่ใช่เรื่องง่าย จู่ๆก็โดนคนด่า หน้าตาไม่หล่อ หน้าตาไม่เหมาะสมกับคนนู้นคนนี้ รู้สึกเครียดเก็บในใจตลอด พร้อมยอมรับว่าที่ผ่านมาเจออะไรหนักๆมาตลอด ร้องไห้หลายครั้งจากคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามา เพราะบางทีก็ไม่ได้ทำอะไรให้ก็โดนด่า เรียกว่าข่าวไหนมีหนึ่งพันคอมเมนต์ก็โดนด่าหมด บางทีก็รับไม่ไหว เครียดไปหมด ที่พลั้งพูดออกมาเหมือนปลดล็อกตัวเอง และเคยเครียดจนถึงขั้นอยากลาออกจากวงการ รู้สึกว่าที่นี่ไม่เหมาะกับเรา แต่ก็มีหลายๆคนอยากให้เราคิดมุมบวกๆ เราเลยโอเคขึ้น และที่ผ่านมาเครียดหนักๆ ถึงขั้นเคยต้องไปพบจิตแพทย์ เพราะว่ากลัวเป็นโรคซึมเศร้า แต่โชคดีที่ยังไม่เป็นอะไร หมอเลยให้ยาแก้เครียดและยานอนหลับมาให้ ทุกวันนี้ก็ยังกินยาตลอด แต่เป็นฤทธิ์อ่อนๆไม่อันตราย คนที่รู้ว่าเรากินยานอนหลับ ก็เป็นห่วง ก็พยายามลดยาลง ยอมรับว่าเป็นคนเครียดง่าย เก็บทุกอย่างมาคิดไปหมด ถ้าเครียดมาก โชคดีที่ตัวเองชอบทำกิจกรรมว่างๆ ก็ไปเตะบอล ตีแบด ถ้าว่างหลายวันก็ขับรถกลับบ้านจังหวัดสุพรรณบุรี และหลังออกจากรายการดีทอล์กได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ ส่วนใหญ่มากก็จะชม และเป็นกำลังใจให้ คนที่เคยด่าก็กลับมาเข้าใจมากขึ้น รู้สึกดีที่ไม่ได้เห็นคอมเมนต์แบบนี้มานาน